เสียดายเสียดาย
เอาสวัสดีครับพี่น้อง ป่องปลาย เห็น แดงๆกันนี่มันเลือดได้ซอส อิหยังกันนะเกลือมีใส่ไรเด้อ
เสียดายเสียดาย
ใส่ไรน้ำสีเข้มนี่ ท่านเมืองของคอยได้นี่ ใส่หลังเมื่อวานได้ โอ้มีปลาคอตัวนี้
เยี่ยมเลย
เออออมปลาไหลใส่ปลาช่อน ปลาเอียนจักตัวเมื่อกี้สอง
สอง
โอ้ เอียนสองตัวว่าซั่น
โอ้กระป๋องเบิดเลยโอ้ยังอยู่เนาะ
ยังใส่นั่นดิเออ เบิดแล้วมั้งยัง เบิดบ่
บ่แล้วจะจ่าดำ
ยังคืนน่ะอยู่นำกันสอดสามทุ่มผู้นั่งเล่นอยู่นี่ล่ะเบิ่งหนังเพิ่นก็คุยกันเนาะแม่มแม่ม คุยเรื่องไก่เรื่องหยังกันไปเอาซอยเครื่องซอยใส่บ่บ่ตำมื้อ
นอนกันนะ บ่
<laughs> สูตรล้วน ว่าจะเป็นสิตำ ไหนก็เอาละหอมมือเอาละมันสุกมา อืม
ใช่เสียงยังหอมอยู่
ปลาไหลปลาไหลเอียนกับตุ่ม ออมเอียนกับปลาคอใส่กันเลยออมใส่กันเลย ฝนตกมามีของกินตกแต่สี่ทุ่ม ประมาณสี่ทุ่มแล้วมันเลงตกแห้งๆมัน
น้ำกำลังหอดกินมันก็ยัง
สามทุ่มแล้วตกวังสามทุ่ม
น้ำมันก็ตั้นขึ้นกำลังหอดกินมันก็ยัง
อืม เด็ดการ ยังไงนี่
เดี๋ยว
เขีย อ๋อซอยใส่ยังเป็นผัก ลูกโดดอีกโอ้ มะเขือ มะเขียมะเขีย
เสียงรถเหี้ยบ่
น้ำมันบ่ บ่เหียกับน้ำมันเด้อ
เหี้ยน้ำ
<laughs> บ่ได้เอาดอก คันได้ร้อนๆในช่วงนี้ เอาละครับ
โอ้
ท่านผู้โช
ไม่ได้ไม่ได้เงินเงินมันอย่างนี้เอา
ท่านผู้โชทุกทุกท่านลงหม้อลง ไฟเรียบร้อย
เหี้ยอะไรเงินมันมันอย่างนี้เอา
อืมเอา
เหี้ยก็เจียว
เอา
เพราะว่าง่ายดี
ออมเอียน
เงินใส่เกียร์
ใส่แบบออมเอียนใส่แบบเขีย
ได้ตัวเฮ็ดหยังก็ได้ว่า ไปซื้อข้ออันเชียงกันหนักเด้อ
ขี้เฮียนี่เอ้ยผักเคียงเพิ่นผัก ออมใส่
เสียงยังดีอยู่เด้อ
กับคุณเลิศยิงมันก็สิบ่มากินนำมึงเนาะ
ลูกปืนแตกข้อ
จับแกงแห้งเนี่ย
วันเฮ็ดหยังอีกวะล่ะโอ้ยซื้อกินแล้วเจ้ารถหมูรถหยังสร้างจ้อย
เนาะ
เงี้ยหมดตลอดงาน
หอมจุ๋ย
เป็นเป็นแบบเดียวกันของน้ำมัน
มีขายให้
กาปลาปีเมียนเบิดเห็นบ่เมียไปส่ง
เอาเติมน้ำเล็กน้อยไว้
ปลาเอาปลาเอาเหงา
สี
เออเมียนเบิด
ออม
คือสานั่นก็รู้
อเจาะว่าซั่น
แต่ตอนนี้
ออมเอียนอเจาะ
กี่ครั้งเอาขวดไปเลี้ยงเลี้ยงปลาหลายบ่เลี้ยงว่าดอกกลัวลูกน้องว่า
เงินเราบ่หนีจากนี่เนาะอ้อม
นี่
ตอนเพิ่งเลี้ยงขวดได้จูงไปหั่น
เจาะอเจาะ
ไก่พ่อผมเมียนบ่ดีเนี่ย
ตะลั่นตัวนึง
พึ่ม พึ่ม ลงไป
หนูมันบ่จ้า
บ่
ไผใส่บ่วงที่มึงบ่ โอ้
กูก็หมานเถอะกูก็บ่ได้ของเขาสิ
บ่หลาย ไอ้หนูยามนี้รับตาใส่ก็ถือเด้อ
มา กินได้กินได
โอ้ยโอ้ย้ โอ้ยโอ้ย
นี่มันใส่อยู่นี่สองหลังสอง
เออ
ระดับเฮีย
โอ้ย
เอาละท่านผู้ชม
โอ้ยกันตามใจกัน
ใหญ่เลย
ระดับเฮียเว้ย
กูบ่ได้ขายกันเหี้ยเว้ยแต่ตามใจเออแม่นมันหมานมันหมานมันหมาน ตามใจเบิดนั่นละ
ว่ามันบ่มันกูเลยบ่ไป
ว้าว พามพาม
เจอนี่นะแล้วว่า ลูกอยู่ไสอีกบัดแล้วว่า
กูก็จิ้มมันก็เข้มแล้วรอบแรก แต่มึงใส่น้ำแล้ว
โอ้ผู้เฒ่าอัลไซเมอร์มันเป็นแนวตัวนี้วะ
อืม ตอนจิ้มมันเข้มมาเลย
อยู่เข้มคือเขา
อันนี้ ใส่น้ำบนเก็บอยู่ไป อยู่หาลาน่ะเนี่ยแล้วอุ่นอยู่ในครัวน่ะ
กินก็ว่าบ่ได้กิน
บ้าอืมเกือบ
เฮ้ย
ผ่านน้ำมันอยู่เกือบ เอาละ ท่านผู้ชมโอ้ยออม
ส่งหมูยศนี่มีแต่กับเขาแล้วว่าเขาประดิษฐ์
อืม
มีแต่อาหารเนาะ
กับข้าว ยังกี่ทายยังแล้วก็มีแต่กับข้าว
นี่บักนี้บักอันบักที่เส้นเตอร์แล้วเอาอันบักเอาสีใส่เวกกัน
อืม อืมออมเอียนใส่ปลา ปลาช่อนหรือปลาคอ ปลาบืน โอ้ยบักเขือกับบ่ซอยเบิ่งมัน
เด็ดประคอเลยสิ
เบิ่งมันเบิ่งมันออมบักเขือ
ไหนมีบ่พอบ่มีแต่เอียง
มี เบิ่งดิล่ะ
บ่พอใส่มัน
หน่วยหน่อยบ่
หลงเมา เบื่อ
<laughs> คือจังไปเป็กสองเป็กคือไปแบบขนาดนี้แล้ว โอ้รสชาติโอเคอยู่ซิมแล้วซิมเบิ่งเฮีย
เมื่อวานมันกินเขา
เออ อันนี้น้ำต้มมาซื้อมันจะให้หมาเพิ่นจะไปทิ่มเด้อ
ข้างเลย
เพิ่นว่า อุ่นให้พร้อมบ่
ตำเครื่องบิน
ไล่ก็ค่าแรง
แปลงใหม่บ่
เออ
ปล่อยดอกให้เราเฮ็ด
เป็นรถคนไปอีกร้อยหนึง
เออยังยัง
เขาจะเฮ็ดนำ
มึงให้มาตี
อู้ยังยังตุนไว้อยู่
เอาเบิดเลยละบันคาเฟี
ยังตำเครื่อง
ตำเครื่องเฮายังเฮ็ดใหม่
ยงคนให้อีกร้อยนึงจบไปแล้วกู
มันมามันมาแล้วไหม แล้วเลยมันแต่บ่เคียงอย่างเดียว
ว่า
ขายแฟนกันจ้ะทุนแจบบ่เอาติล่ะ
โอ้ปลาเข็งมันอยู่ไหน
โอ้นี่ มาขัดเอาติล่ะมึงเอาถุงใส่แม่ใหญ่ไปปิ้งให้แม่ใหญ่เนี่ย
เว้ยมันพ่วงแจบ
เนี่ยมันปล่อยดีที่ไฟทอดเมื่อวานมื้อเช้าซ้ำนี่ล่ะโอ้ย
เออเอาไปให้ยายนำ อู้ ยพุ่นน่ะ
แล้วก็ไปลงไอ้โอ่ง
เลี้ยงหุ่นกินดี
เออเออ
<laughs>
อ่านี่
เบอร์เบอร์นี้มันบ่ได้เด้อ
เออนี่
สมปนเลย
อีพี่อเจาะเฮ็ดกินกันอเจาะอเจาะ อ่าบรรยากาศฝนตกริมๆ ฝนตกแบบ
เบิดมื้อ
เชื่อมๆ
มึงบวชเพราะว่ามันการก่อสร้าง
อุ่นนอนโคตรอยู่พุ่นก็แม่น คือบรรยากาศเด้ <laughs> โหมุมอยู่นะ
ได้หัวอยู่
มันเขามา
เอ้ย
ได้หัวอยู่
อ่าบรรยากาศดีนอน
ผมเนี่ย บางทีมันพักเริ่มปงมันเริ่มเริ่มบางทีเริ่มมีเริ่มพัก
อ่าฝนตกริมๆแหน่จักหน่อย
เราใช้เยี่ยมือนี่กินล้วน
เอา สด ประจำ ประจำแซ่บแอบๆกับแกล้ม
บัดนี้ถ้าเฮ็ดเร็วมันก็สมเร็วแต่มันหันเสีย
แม่น
นี่อยู่ว่าล่ะสิเขียนสามเขียนยังมันมีน้ำพอ
อู้มามา แซ่บ
เรียนอยู่ ยังจำยามแดงอยู่
อืมอืมหมูควัน
มึงแรงก็แรงไงว่ามึงตกก็ตก
ก็ว่านี่ละอันนี้โยแล้วว่าหมองแห้งก็แห้งหมองบ่แห้งก็บ่แห้งอันนี้โยเขาว่า
อืม หมู เล่นอยู่นี่ เออเอา
ก็พอแซ่บ
เขาเขาเอิ้นว่าโบราณ
แซ่บ
หมูก็แซ่บเด้มันแซ่บอยู่เด้มัน
เรียนไว้
แซ่บอยู่นะเมื่อวาน
หลายเด้
หลาย
หลายเด้หมูตัวเป็นตัวคนบ่ปานไหนเด้คน
บรรยากาศเพิ่นว่าผิดที่กูปั้นเขาบอกตัวว่าเป็นหยังเลยปั้นเขาว่า
มาแล้วแม่เก็บหมดตูเว้ย
อืม
ปั้นเขากินยาเด้เพิ่นว่า
ไป
มันกันเดี๋ยวเมื่อวานเพิ่นเอิ้นกูว่า
ว่ามันมันจะไม่ได้หิวเลย
เออ
ไปกัน
มาแม่จ่าดำมาแม่
ยึดกำปั้นเขาไงนึงเพิ่นบุเออเพิ่นน่ะ
มามามาจ้า กินข้าวกินน้ำไปเด้ออ้ายชาย อืม
ว่าช่วยบ้านให้กินมา
<laughs> เพิ่นปั่นมาแล้ว
มันสี่ห้าเจียงแย่มันก็
เอา เรียบร้อย ช่วยชวนตัวบานช่วย อืม
นี่หรอเนาะ
แก้ว
อืมเขา
อ่าเจ็บตายว่าผ่าน
อีหน่อยว่า
กินไม่ขาดตอนถามมาขายโลกหาซื้อแล้วเขาว่า
ว้าว
ก็เชงนะ
ยัง อย่าง
ผมมาเบิ่งอยู่จ้ะ ใช่เด็ดนะ
อ่ะพี่น้องบ้านนี้ละ
พอเงียบเพิ่นหน่อยเด้เพิ่นซื้อมาหลังเดียวจักบาทเศร้าบาท
เรียบร้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ช่องสามปีมาปุ๋ยด้วยครับ แซ่บหลาย
ใหญ่ปานใดพุ่นนี่เดียวมันมาคมๆมันว่า
กดกระดิ่งน้ำครับเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆเขาเต็มปากอิ่มแห้ง
มันก็เขาซ้ำแล้วมันเจียมบ่ว่า
หน้ามันหายาก
อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผมพี่น้อง
แม่นขังไอ้พ่นว่ายังขังไปเดี๋ยวฝนเจ้าที่บ่ได้ไปใจเงียบ
อีพีหน่อยๆเจาะๆ อืม
จะมาเป็นตัวทักข้างหลังข้างอย่าง
นั่นออมเอียนเฮา
นี่ถ้าเป็น
กินเฉพาะทีมงานช่วงบรรยากาศฝนตก
อ่างแนวเนี่ยถ้าฝนบ่ตกใส่
อืม
เอาขังใส่อ่าง
ฝนริมๆเย็นๆ
ข้างอย่างอยู่
อ่างใหญ่มันยังบ่ตาย
อ่ะอีพีนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า
ยังมาตาย
แม่น
สวัสดีครับผมพี่น้อง
เดี๋ยวองค์อยู่นี่เห็นนี่เดี๋ยว
อืมเรียบร้อยแล้ว
นั่นเด้กูก็ขังใส่หันที่ตัวมึง
แดงนี่
สวัสดีครับ
แล้วจะเมื่อก่อน
ไปตัดให้กูปีน่ะ ครับ
อืมตัวเหียนจะลงมาอยู่ตัวเครื่องหนึ่งนะ
นั่นแล้ว มันก็ทนเดียวอืม